ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย สึโยอิ
นาทีทัพไทยลุยไม่ยั้งค่ะส่งรถแทรกเตอร์เกราะเหล็กลุยทุ่นบอมค่ะกวาดฐานช่องอานม้าสิ้นซากทัพสื่อเขมรหน้าเหวอโดนตะเพิดหน้าแหกค่ะ เปิดนาทีทัพไทยลุยไม่ยั้งค่ะเด็ดขาดส่งรถแทรกเตอร์เกราะเหล็กค่ะลุยกวาดทุ่นระเบิดนะคะกวาดฐานเขมรช่องอานม้าสิ้นซากลั่นไม่ยอมให้กัมพูชาละเมิด MOU 43 อีกด้านทัพสื่อหน้าเหวอเจอตะเพิดหน้าแหกค่ะ จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 4 สิงหาคม 2568 ค่ะที่กองบัญชาการกองทัพบกค่ะพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้กล่าวถึงกรณีที่พลโทมาลีโสเจียตาค่ะโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาได้แถลงการอ้างว่าทหารไทยพร้อมอาวุธละเมิดข้อตกลงหยุดยิงนะคะด้วยการบุกช่องอานม้าอานแซะนะคะจังหวัดอุบลราชธานีโดยแม่ทัพภาคที่ 2 ยืนยันว่าเรายึดช่องอานม้าได้ก่อนมีมติหยุดยิงเพราะฉะนั้นเป็นพื้นที่ที่เราต้องควบคุมไว้อยู่แล้วและเป็นเส้นเขตแดนของประเทศไทยค่ะกำลังทหารก็ต้องอยู่บริเวณนั้นนะคะเมื่อถามว่าก่อนหน้านี้ทางกัมพูชาได้ละเมิด MOU 43 ด้วยการสร้างบ้านเรือนตลาดและก็ลุกล้ำเข้าอธิปไตยไทยช่องอันม้าจำนวน 70-80 หลังคาเรือนค่ะพลโทบุญสินพาดกลางกล่าวว่าใช่นะกัมพูชาได้ละเมิด MOU 43 ด้วยการสร้างอนุสาวรีย์ตาอมสร้างชุมชนและตลาดซึ่งปัจจุบันนี้เราห้ามเพราะการดำเนินการดังกล่าวผิดข้อตกลงมานานแล้วนะและไม่ให้มีคนเข้ามาอยู่ในตลาดและบ้านเรือนบริเวณนั้นอีกแล้วค่ะขณะที่พลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกค่ะได้ออกมาชี้แจงว่าพื้นที่ที่กล่าวนั้นเนี่ยนะคือบริเวณช่องอ่านม้าซึ่งอยู่ในเขตอธิปไตยของประเทศไทยแต่ที่ผ่านมาค่ะฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้ที่กระทำการลุกล้ำเข้ามาในดินแดนของไทยโดยฝ่ายไทยได้มีการยื่นหนังสือประท้วงไปในทุกระดับมาแล้วนะหลายครั้งด้วยแต่ทางกัมพูชาค่ะก็ยังไม่ได้ดำเนินการแก้ไขใดๆค่ะซึ่งจากผลการปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้ของฝ่ายไทยสามารถยึดและก็ควบคุมพื้นที่ได้โดยสมบูรณ์ค่ะจึงได้ดำเนินการเสริมสร้างความมั่นคงและจัดระเบียบพื้นที่ใหม่ค่ะโดยมีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและใช้เครื่องจักรเข้าดำเนินการเคลียร์พื้นที่เพื่อกำจัดอันตรายจากทุ่นระเบิดที่ฝ่ายกัมพูชาอาจลักลอบวางไว้และยังตกค้างอยู่ในบริเวณดังกล่าวค่ะทั้งนี้ค่ะเพื่อให้สามารถวางกำลังควบคุมพื้นที่และปกป้องอธิปไตยของไทยได้อย่างมั่นคงตามแนวเส้นปฏิบัติการของฝ่ายไทยค่ะล่าสุดวันนี้ค่ะวันที่ 5 สิงหาคม 2568 เพจ Army Military Force ค่ะได้โพสต์คลิปนะคะพร้อมระบุข้อความบอกว่าเด็ดขาดค่ะทัพบกไทยส่งรถแทรกเตอร์ดันดินลุยเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะคะเคลียร์สิ่งก่อสร้างที่ผิดกฎหมาย ที่ช่องอานม้านะคะลั่นไม่ยอมให้กัมพูชาละเมิด MOU 43 อีกนะซึ่งเช้าวันนี้ค่ะกองทัพบกไทยได้ส่งรถแทรกเตอร์ดันดินเข้าปฏิบัติงานไถเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่ฝ่ายทหารกัมพูชาได้แอบวางไว้โดยรอบบริเวณช่องอานม้านะนอกจากนี้เนี่ยรถแทรกเตอร์ดันดินยังเข้าทำลายสิ่งก่อสร้างที่สร้างโดยฝ่ายกัมพูชาอย่างผิดกฎหมายด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นหลังจากทางการกัมพูชาค่ะพาคณะทูตทหารต่างชาติเข้ามายังพื้นที่อานม้าเมื่อหลายวันก่อนค่ะโดยไม่บอกกล่าวกับฝ่ายไทยซึ่งเป็นการละเมิดอธิปไตยของไทยและยังเป็นเรื่องอันตรายอย่างยิ่งเนื่องจากขณะนี้อยู่ในความขัดแย้งแม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงกันนะคะอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ข้างต้นที่เกิดขึ้นหลังจากที่ทหารไทยสามารถยึดพื้นที่ดังกล่าวกลับคืนมาได้นะคะก่อนถึงกำหนดเส้นตายหยุดยิงในคืนวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะโดยก่อนหน้านี้กัมพูชาส่งทหารเขมรเข้ามาตั้งรกรากและสร้างครอบครัวเปิดร้านขายของมากถึง 80 หลังคาเรือนที่ช่องอานม้าซึ่งเป็นดินแดนอธิปไตยของประเทศไทยการกระทำของกัมพูชาถือเป็นการละเมิด MOU 43 ทางฝ่ายไทยค่ะได้ยื่นประท้วงไปหลายครั้งค่ะแต่กัมพูชานิ่งและเมินเฉยมาโดยตลอดตามแหล่งข่าวกองทัพบกระบุว่าจากนี้ต่อไปค่ะทหารไทยจะไม่ยอมให้กัมพูชาละเมิด MOU 43 อีกในประเด็นนี้ค่ะพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่2และพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกได้ออกมายืนยันตรงกันว่าช่องอานม้าเป็นพื้นที่ที่อยู่ภายใต้เขตอธิปไตยของประเทศไทยโดยในอดีตที่ผ่านมากัมพูชาได้กระทำการลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ดังกล่าวอย่างต่อเนื่องด้วยการสร้างอนุสาวรีย์ตาอมสร้างชุมชนและตลาดนั่นเองค่ะโดยโฆษกกองทัพบกค่ะระบุว่าฝ่ายไทยเคยประท้วงการกระทำดังกล่าวไปหลายครั้งแต่ฝ่ายกัมพูชาไม่ยอมแก้ปัญหาขณะที่แม่ทัพภาคที่2กล่าวย้ำว่าการกระทำเช่นนี้ของกัมพูชาเป็นการละเมิดข้อตกลง MOU 43 อย่างชัดเจนซึ่งจากนี้ไปทางกองทัพภาคที่2จะไม่ยอมให้มีการละเมิดข้อตกลงนี้อีกต่อไปและจะไม่มีการอนุญาตให้ผู้ใดเข้ามาอยู่อาศัยในพื้นที่ชุมชนและตลาดบริเวณนั้นอีกแล้วค่ะขณะที่ในโลกออนไลน์นะทางเพจเปาบุญจุนค่ะก็มีการแชร์คลิปพร้อมข้อความค่ะบอกว่าสื่อเขมรถึงกับเหวอแดกนะตั้งใจจะมาทำข่าวที่ช่องอานม้าแต่มาเจอความจริงที่ว่าวันนี้กองทัพไทยสั่งให้ล้อมรั้วแล้ว 100% นะห้ามทุกสื่อเข้าไปทำข่าวด้านในนั่นก็แสดงถึงว่าบริเวณนี้ตกเป็นของไทยแล้ว 100% นั่นเองนะไม่ใช่ตามที่สื่อเขมรเคยเสนอข่าวว่า บริเวณเป็นของเขมรเพราะทหารเขมรสามารถพาทูตต่างชาติเข้าไปสังเกตการได้เมื่อวันก่อนนั่นเองค่ะ
ចាចង់បង្ហាញថាឥឡូវនេះទន្ទឹមនឹងសហព័ន្ធយោធាជាមួយនឹងខាងទូតមកអ្នកសារព័ត៌មានមកគឺពួកវាណែតោះពួកយើងមកគឺវារលមកដីយើងតែម្ដងវាដេញចេញតែម្ដងគួរឈឺចាប់ណាអូននេះឈឺចាប់ណាតោះចាប់ណាថតអ្នករាយការណ៍នោះបងថតអ្នករាយការណ៍បរទេសហ៎ អូនមកចេញថតណាឲ្យទៅនេះ
ស្អីខ្លះនិយាយតាមលឺទេ
ចោះយើង
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ